มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วิจารณ์สาวทอม ซิ่งจักรยานยนต์ฝ่าไฟแดง ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาบริเวณแยกไฟแดงนางั่ว อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองเพชรบูรณ์รับแจ้งอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกัน บริเวณแยกไฟแดงนางั่ว จึงได้รุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยนะคะ ที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บคือนายชาญชัยอายุ สามสิบ ปี บ้านอยู่ตำบลริมสีม่วง อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ใกล้กันมีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าทะเบียนรถหนึ่งกไก่พสำเภาแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเพชรบูรณ์ ล้มคว่ำอยู่ โดยมีภรรยาที่กำลังตั้งท้องนั่งร้องไห้อยู่กับลูกชายหนึ่งคนค่ะ ส่วนคู่กรณีเป็นรถจักรยานยนต์ ฮอนด้าเวฟ ทะเบียนรถหนึ่งกไก่ยอผู้หญิง หนึ่งหกหกสอง เลย มีนักศึกษาสาวอายุ สิบเก้า ปีเป็นผู้ขับขี่ เจ้าหน้าที่จึงรีบนำนายชาญชัยส่งโรงพยาบาล แต่เสียชีวิตในเวลาต่อมา ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ พบว่านายชาญชัยจอดรถติดไฟแดง จนไฟเขียว ได้ขับขี่เลี้ยวขวาเข้าไปในหมู่บ้าน ขณะที่ฝั่งตรงข้ามเป็นไฟแดง ปรากฏว่านักศึกษาสาว มีเพื่อนซ้อนท้ายขับขี่ฝ่าสัญญาณไฟนะคะ เข้ามาชนกับนายชาญชัย กลางแยกอย่างแรงค่ะ ล้มไปด้วยกันทั้งสองคัน ทั้งนี้ในโลกออนไลน์ได้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ หลังจากที่ Facebook หนึ่งซึ่งคาดว่าเป็นของนักศึกษารายดังกล่าวนะคะ ได้มีการแชร์โพสต์ทำนองว่า เหตุการณ์นี้ทำให้ตนอดไปเที่ยวงาน ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ